บอกสวัสดีครับตอนนี้เราที่ช่องPANKANOKเองนะฮะ วันนี้เราจะมาเลี้ยงหลบ กลัวนะคนที่อยู่ฝั่งนู้นนะฮะถ้าเตะส่งแล้วก็ไปอยู่ฝั่งนู้นพอเลี้ยงเข้าแล้วก็เลี้ยงซึกแซกไปมาพอถึงตรงนู้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ยิงแล้วก็คนให้ยิงเสร็จปุ๊บให้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เตะไปนู่นแล้วครับแล้วก็ซิกแซกแบบเดิม
โอเค
แล้วก็คนอยู่ตรงนู้นก็ไปต่อนู่นเหมือนเดิม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเป็นตัวอย่างให้ดู ป๊าป๊าไปอยู่ นู่นไป เดี๋ยวเดี๋ยว ป๊าไปอยู่นู่นไปนู่นอยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่น อันนี้คือการส่งให้เพื่อน แล้วก็หลบ จากผู้ที่ไม่ได้อยู่ฝั่งเป็นผู้ต่อสู้แล้วก็ยิงเข้าโกนะฮะ
โอเค
ง่ายๆโอเคเดี๋ยวพ่อไปอยู่ฝั่งนู้นตรงมานี้แล้วก็เตะมาทางนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่อยจะทำให้ดูมาไป
พร้อมนะครับ
ไป
ไปเลยครับ
ไม่นะป้าไปเริ่มนู่นเลยเรียกว่าป้าก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็มาถึงกลวยนี้แล้วก็เตะ
โอเค พร้อมยัง
เอาแล้วนะทุกคน
พร้อมนะครับ
แล้วก็ตรงมาเลยเลย แล้วเราก็เตะเสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้เสร็จปุ๊บ มาซิกแซกต่อ แล้วเราก็มาตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เราวน อย่างนี้ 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 แล้วก็อย่างนี้ นี่ แล้วก็มาตรงนี้ พอถึงตรงนี้มันไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ให้เราวนกลับไปตรงนี้ แล้วเราก็ซิกแซก ขึ้นไปอีก แล้วเราก็ถึงวงนี้เสร็จปุ๊บ ให้เราวนกลับมา แล้วก็แบบนี้ แล้วก็
โอ้โห
ง่ายๆด้านบน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสลับคู่กันนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนเลี้ยงโอเคป๊าป๊าพร้อมยัง
พร้อมครับ
โอเคครับไปเลย ตรงไปนะตรงไปตรงไปตรงไป พอเจอเพื่อนเสร็จปุ๊บยิง
โอเคเอาดูกล้องให้ดีครับไปเลยนะครับ
แล้วเรา
ไปเลยนะฮะ ดูกล้องให้ดีนะฮะ
แล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
ดูกล้องให้ดีนะฮะ
นี่ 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 โจขันสักถะ
ตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องวนใช่ไหมฮะ
ใช่ตรงวน
อ่าตรงนี้ต้องวนฮะ ตึ๊บ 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 เอาแล้วนะฮะ ไม่มาทางนี้อ่ะ ทางนี้ก็ต้องวนจริงๆก็เพื่อที่จะ
ไม่วนแล้วก็ไปฝั่งนู้น
มาทางนี้เลย
โอเค
พร้อมยังฮะ
โอเค
อ่า เข้าทางแล้วครับ ลงครับ ลงครับ ยิงครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้กัน
ตอนนี้เรากำลังจะเก็บฐานนะครับเพื่อที่จะตั้งฐานใหม่ไอ้สองสองประตูไอ้ประตูนั้นเก็บไว้ดีกว่าเอาไว้ใช้ ประตูนั้นไว้ใช้เก็บแต่พวกนี้ดีกว่าตั้งฐานใหม่ PANKANOKจะตั้งฐานใหม่ครับ
ทำที่เก็บไป
ดูว่าเขาจะตั้งฐาน การเลี้ยงบอลแบบไหน
ไม่เราจะทำฐานใหม่
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่หนกจะตั้งฐานใหม่ เอาละฮะเดี๋ยวดูครับว่าพี่หนกเขาจะตั้งฐานยังไง อ่าพี่หนกตั้งฐานครับ
เดี๋ยวเราก็มาตรงนี้ ซิกแซกอันนี้จะเตะ จะซิกแซกเหมือนเดิมแต่อันนี้จะตรงเริ่มจะซิกแซก เออตรงนี้จะไกลหน่อย คราวนี้ ให้เราทำตรงนี้เอ้ยข้ามไหม นี่ อย่างนี้ ไม่รู้ เราก็มาตรงนี้ แล้วก็แซกด้วยนะ ถ้าเราไปทางนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 ให้เราวน
อ่าเดี๋ยวพี่หนกทำให้ดู
เนี่ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่หนกจะต้องตั้งฐานเสร็จพี่หนกจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
เนี่ย ไกล ไกลมากเลย ตรงนี้ ตรงนี้ วน ไม่รู้ถ้าถ้ามันถ้ามันมาตรงถ้ามันมาฝั่งนี้ให้วนนะ เอ้ยถ้ามาฝั่งนี้แล้วก็ไม่ต้องวนแต่ถ้ามาฝั่งนี้ต้องวน แต่อันนี้จะตรงนั้นจะโค้งหน่อย
โอเคพี่หนกเทสเลยครับทำยังไงดูดูว่าทำยังไงดิ
เอ๊ะหน้าเทสเทส คราวนี้จะยากขึ้นแล้วทุกคน
ให้ป๊าป๊าทำไง อธิบายกันดิต้องทำยังไง
ตรงนี้นะไม่ต้องต้องตรงตรงที่จะยิงประตูไม่ต้องหลายไม่ต้องซิกแซกนะทุกคน เมื่อกี้ยากเลย
อ่าลองดิป๊าป๊าต้องทำไงอธิบายดิ
นี่ป๊าป๊ามาต่อหลังพี่ดกเลย
โอเค โอ้เลี้ยงซิกแซกได้เหรอมันมีขอบตะปูอ่ะเอาออกมาหน่อยไหมล่ะ เห็นป่ะมันมันติดขอบเนินอ่ะเอาเอาเอาออกมาหน่อยป่ะล่ะมันเลี้ยงยากเดี๋ยวข้อเท้าพลิกหรือเปล่า
ก็ได้นะ
เออเอาออกมาไหม เอาออกมาดีกว่า
ก็ได้นะ เอาไปอยากย้ายก็ย้ายไป อย่างนี้นะ เก็บวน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  นี่เหมือนเดิม แป๊ก มันก็เป็นไป การหลบการหลบผู้แลนแล้วก็ยิงทะลุประตู แล้วก็ อย่างนี้เลย อันเมื่อกี้สามอย่างอันนี้สองอย่าง อ่าถึงตรงนี้ปุ๊บเลี้ยงมาตรงนี้ซิกแซกอีก หมุน หมุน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 จะหมุนไปไหน เอ๊ะนี่ตรงนี้ถึงตรงนี้ถึงปุ๊บ ให้เรา ตรงนี้ ตรงนี้ถึงปุ๊บ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
มาเดี๋ยวเราจะมาให้ป๊าป๊าทำดูสิว่าป๊าจะรู้ความคิดของพี่หนกไหม
อ่ะ โอเคโอเคพร้อมยัง
อมแล้ว
ไปนะครับ
ไป
ไปนะครับไปแล้ว
ว้าว โคตรเท่เลยพี่ ตนชนจะชน อ่าเดิม ตรงนี้น่าจะยากไหม จะยากไหม นี่ ไอ้ ย ทำได้ไหม
วนหนึ่งรอบใช่ปะ
วันหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบนะครับ โอ้โหแคบมากอะตรงเนี้ย วนไงเนี่ย ตรงไปเลยนะแล้วก็ยิงเลยนะยิง
ไป เออเออ้ตาผมนะทุกคนเอาปะ
โอ เอาเลยตามพี่ตกเลี้ยงเลย
อ่าวิ่งเป็นเราเลยเนี่ย ถ้าทุกคนเตะถึงตรงนี้จะนับหนึ่งคะแนนถ้าเราอะเตะถึงตรงนี้ประมาณสองคะแนน
สอง
แต่ถ้าตรงนู้นตรงเนี้ยประมาณอ่า ห้าคะแนน
โอ้โห
ตรงนี้ห้าคะแนน
แต่ยิ่งสูงยิ่งได้คะแนนนะ
นี่ได้คะแนน
โอเคไปเลย go
เอ๊ะมา ดูผม นี่เหมือนเดิม อย่ามาหมุนค่ะ ไม่มองตัวมึงเลยหรอก มา เอ เคอร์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 
เลี้ยง
นี้
เลี้ยงบอลเก่งนะเนี่ยอ๋อวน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 
ตรงนี้ก็ต้องหมุน
หมุนด้วยเหรอ
ไม่ถ้ามาฝั่งนี้มันก็ต้องหมุน
โอ้ชนกลวยแล้ว
นี่ตรงนี้ วน ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้จะแคบมากทุกคน
เอาแล้ว
แต่สำหรับผมไม่แคบหรอก โอเค ไปเลย
โอ้โหกี่คะแนนน่ะ
ตรงนี้ประมาณ สี่คะแนน
โอ้โห ได้สี่คะแนนเลยนะ
ไม่ได้อันนี้คือได้สามคะแนน
โอ้โห
อันนี้คือตรงนี้คือได้สามคะแนนครึ่งอันนี้คือได้สามคะแนนเต็ม
โอเค
นี่คือได้ ห้าคะแนน
จบคลิปยัง
อ่าถ้าถ้าเป็นสี่คะแนนนะตรงนี้เลยตรงนี้
โอ้โหต้องสูงสูงใช่ไหม
ตรงนี้ต้องเตะซ้าย
โอเคจบ
นี่ ยังไม่จบนะ ต้องต้องไปรอบของป้า
โอเคอ่ะ
ดูดิว่าใครจะเป็นผู้ชนะทุกคน
โอเค
เฮ้ยตกใจ
อ่า
เอาบอลมาบอลอยู่ไหน
อ่าบอลอยู่ไหนไปหาที่บอลกระเด้งไปไหนเนี่ย หยุด
โอ้
บอลไปไหนดูดิ วิ่งไปหาบอลดิบอลอยู่ไหนวะ วิ่งไปดูดิ ดิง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 โอ้บอลอยู่นี่เอง
เกียร์หมานี่นี่คือเกียร์หมา
มาไปเดินเลี้ยงไปเลี้ยงบอลไปเลี้ยงบอลไป
เกียร์หมา
คุณครูบอกให้เลี้ยงบอลด้วยอะไร
เราใช้เท้า
โอเค
เนี่ยเชือกเชือกเท้าเชือกรองเท้าเออ ไอ้หัวไม่เชือก เชือกผมไปใส่เอง
โอเคตาใครครับตอนนี้
ตาของอันนี้ตาป้า
ตาใครนะ
ตาป้า
โอเค
มา
อ่ะให้เห็นตัวป้าในกล้องนะ พร้อมไหมครับไปยืนตรงนู้นครับ
เดี๋ยวดูดิว่าป๊าป๊าจะทำรอบ สองได้ไหมมา
ไปนะ
อะไร
โอ้ยิงห่างหน่อย พร้อมนะ
ห่างมากนะ
ไหวนะ ป้าต้อง ต้องเลี้ยงบอลดีๆ
ใช่เราจะได้มีความพยายามให้ดีนะ
ใช่ครับ บอลตบเท้าไว้
ตามตามหลังป้าอยู่
เอาแล้ว อันนี้คือต้องต้องวนหนึ่งรอบใช่ไหม
ถ้ามันไปฝั่งนี้ไม่ต้องวนนะ
วนหนึ่งรอบ เอาแล้ว เต็มหัวเลยทีนี้ เอาแล้ว โอ้ยิงยังไงเนี่ย ดึงกลับฮะ
วน วน
โอ้โห
ยากมาก
โอ้ งงเลยอะ เอาละฮะยิงต้องยิง ยิงที่เพดานสูงนะฮะ โอ้โหกี่คะแนน
อันนี้หนึ่ง อันนี้
ให้ไปดิ
อันนี้หนึ่งครึ่งสองครึ่ง
ตกลงไปได้กี่คะแนน
อันนี้อันนี้หนึ่งครึ่ง
อันนี้พี่หนกยิงพี่หนกยิงได้สูงกว่าใช่ไหม
หนึ่งคะแนนเต็ม อ่าถ้าใครถึงตรงนี้ประมาณตรงนี้เป็นสี่คะแนนครึ่งอันนี้เป็นสี่คะแนนเต็ม
เหรอ
ใช่ตรงนี้เป็นห้าคะแนนเต็ม
อ่ะแล้วถ้าเกิดเลยกำแพงไปอ่ะ
ศูนย์คะแนน
<laughs>
แต่ถ้าถึงตรงนี้นะถ้าตอนถ้าตรงตรงนี้ประมาณหกคะแนน
โอเค
มา มา
อ่าตาพักกนกครับ
ดูดิว่าใครจะเตะเตะสูงกว่า
ไปเลยครับ
โอเคอันนี้เราจะเริ่มใหม่นะอันนี้เราจะเริ่มนับคะแนนใหม่หลังจากรอบหนึ่งดูดิว่าพี่โนจะได้กี่คะแนน เออป๊าป๊าพี่โนได้กี่คะแนนแล้วอะ
พี่หนกได้สี่คะแนนไหมครับพี่หนกบอก
แล้วป๊าป๊าล่ะ
ได้หนึ่งคะแนน
ป๊าได้สาม ไม่ใช่ดิป๊าป๊าได้สอง นี่ ถ้าเรามาตรงนี้นะให้เราวนแล้วก็มาตรงนี้ ปรื้อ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 แจ๊ดแจ๊ด
โหทำไมคราวนี้ไปคล่องจัง
ลงลงน้ำ
เอาแล้ว
ในเวลา
ดูเขาจะได้กี่คะแนนนะ โอ้โหกี่คะแนน ดูดิ อยู่ไหน
หนึ่ง
นี่ <laughs> รอยบอลอยู่นี่ครับ <laughs> รอยบอล
สองคะแนนครึ่ง
โอ้โหสองคะแนนครึ่งแล้วป๊าป๊าอยู่ตรงนี้สูงสูงกว่าพี่หนกเนี่ยป๊าป๊าได้คะแนนเดียวอ่ะ
ไม่อันนี้ได้ประมาณ สองคะแนนเต็ม
โอเค อ่ะพอแล้ว
อ่ะอีกรอบนึงนะดูดีว่าใครจะได้หกคะแนนถ้าใครไม่ได้ถ้าใครได้ห้าคะแนนก็
พอ เอาลา
ชนะ
โอ้โหใช่หรือเปล่า
อ่ะป้าไปตาป้า
อ่ะ
เอ๋
พร้อมยัง
ดูดีว่าใครจะชนะ
เอายัง
โอเคเอาเลย
ไปนะ
ปาลองด้วย ไกลไกลไกล
วนหนึ่งรอบอ่ะ
วน ถ้ามาตรงนี้นะไม่ต้องวนแต่ถ้ามาตรงนี้ต้องวน
โอเค ไม่โกงนะครับ
ไม่ต้องวน อุ้ยจะวน
น้องบอก น้องน้องหัวเราะแล้ว โอ้โหโค้งอย่าอย่าโค้งเยอะมาก เอาแล้ววน วนเสร็จปุ๊บเข้าขวาแล้วนะยิงนะ โอ้โหกี่คะแนนครับ
สองคะแนนอ่าสองคะแนนเต็มเหมือนเดิม อันนี้อันนี้อันนี้เป็นครั้งอันนี้คือครั้งสุดท้ายรอบสามของผม อันนี้ป๊าป๊าจะได้เท่าไหร่แล้วนะ
อ่า
ป๊าได้ประมาณ
ป๊าได้กี่เท่าไหร่เมื่อกี้ป๊าป๊าได้สอง กันนี้ได้กี่คะแนน
ห้าคะแนน
อันนี้ครั้งนี้ได้ห้าคะแนนเลยรวมเป็น สองกับห้าเป็น
ฮะ
ป๊าป๊าได้กี่คะแนนรวมแล้วเป็น
สองกับห้าเป็นเหรอ ไม่สองไม่สองป๊าป๊าได้สามตอนแรกอะตอนนี้ป๊าป๊าเพิ่มอีกสองคะแนนเป็นห้า
ป๊าป๊าได้ห้าแล้วพี่พี่หนกมีกี่คะแนน
หก
หกก็แล้วโอ้โหพี่หนกนำไป ทีนี้พี่หนกจะชนะแล้วใช่ป่ะ
ใช่
เอาเลย
เดี๋ยวพี่หน่อยจะเตะแรงไหม ใช้มือก็ได้เตะใช้มือเตะก็ได้นะแต่ เราไม่แต่ทุกคนนึกว่าอยากใช้มือเตะไม่ได้นะไม่งั้นจะ ออกเพราะว่าดูกำแพงดิ ทุกคนหันไปทางกำแพง แล้วกล้องไปหันไปหางกล้อง
ทำทำไมอ่ะ
ดูดิ มันเตี้ยขนาดไหน ตอนแรกผมอะตอนแรกอะผมเคยเตะข้ามกำแพงแล้ว
เอาแล้ววน
แต่ ได้ขึ้นมา ลูกบอลนี้นี่แหละลูกบอลนี้
วนมาแล้ว
มา
ดูดิ
มา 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 อันนี้ป๊าป๊าลบสองอยู่ตอนนี้เราจะเตะแรงขึ้น
โอ้โห ได้กี่คะแนนโอ้โหต่ำสุดเลยกี่คะแนนครับ
หนึ่งคะแนนเต็ม
ได้หนึ่ง รวมเป็นเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดคะแนน
เป็นเจ็ดคะแนนโอเคพี่หนกชนะยังอ่ะ
ไม่พี่ เอาป้า
ฮะ
ป้า
ป้าป้าเหล็กรอบนึงเหรอ
ใช่
โอเคอ่ะถ่ายต่อ
ป้าป้าต้องห้ามเกินหนึ่งห้ามเกินห้ามเกินนี่นี่นะ ห้ามเกินนี้ห้ามเกินหนึ่งอันนี้อันนี้เฮ้ยตอนแรกพี่หนุ่มตัวไหนนะ
ฮะ
ตอนแรกพี่หนุ่มตัวไหน เนี่ยหรอตรงนี้หรือตรงนี้
ตรงตรงนี้ไงพี่หนกโดนตรงนี้
หนึ่งคะแนนครึ่ง
โอเค อ่ะต่อไปตาใคร
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้หนึ่งคะแนนเต็ม
ต่อไปตาใคร
เฮ้ยอันนี้สองคะแนนสองคะแนน
ต่อไปต่อไปตาใครอ่ะ
ป้า
โอเคอ่ะ
พี่หนกแปดแล้วนะ
อ่ะแปดแล้วนะ
เออ
อ่ะป๊าป๊ามีเท่าไหร่
ห้า
โอเคป๊าป๊าครั้งนี้ดูที่ป๊าป๊าจะได้ต้องทำอีกสามคะแนนถึงจะเท่าพี่หนกใช่ไหม
อ่ะ ใช่อ่ะ
อ่ะพี่หนกเอาไป
ไป
อ่ะ เอาป่ะ
อ่าดูดิว่าพ่อผมจะทำได้ไหม
พร้อมยัง
ไป อันนี้คือช่อง PANKANOK เดี๋ยวเราไปเจอกันช่องไทยในเฟมิลี่กินหมูหมูย่างนะทุกคน เออใกล้กัน
โหเสียยากจัง เอานะ
เอาเลย
ยิงให้ดีจะได้ชนะพี่หนก เอาแล้วมาแล้วยิง โอ้
หนึ่งคะแน
โอ้โห
น
สุดท้ายคือใครชนะรวมอ่ะป๊าป๊าตกลงป๊าป๊าได้ทั้งหมดได้เท่าไหร่
ประมาณ หกคะแนน
ป๊าได้หกพี่หนกได้
แปดคะแนน
โอเคใครชนะ สุดยอด
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เอาลาเลย
โอเค
เอาดิ
ก็มาแค่นี้ไม่แค่นี้นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พบกันพบหน้าฮะบ๊ายบายวู้ ปิ้ง